กองหน้าดาวรุ่งครับวรากรทองใบ
อายุเพียง สิบแปด ปีนะครับ เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับที่ทีมยืมมาจากชลบุรี
ยิงเข้าไปไทยลีกครับขอนแก่นยูไนเต็ด ดวลกับนพพลครับ โอ้โหตื่นเต้นจริงๆครับ วรากรวิ่งมาแล้วเรียบร้อยครับยิงไปตรงกลางครับ ชนะแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับในการดวลจุดโทษครับสี่ประตูต่อสาม ได้ตั๋วใบที่สามขึ้นไทยลีกฤดูกาลหน้าครับ โอ้โหขอนแก่นยูไนเต็ดครับเกมนี้พวกเขาเป็นรองตั้งแต่ ช่วงกลางของครึ่งหลังเลยครับตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่า โอ้โหแล้วยันเสมอได้ยันร้อยยี่สิบนาทีแล้วมาเอาชนะในช่วงการดวลจุดโทษคนสุดท้ายเลยครับ โอ้โห นี่ก็เท่ากับว่า สกอร์รวมเนี่ยสามประตูต่อสามทั้งสองนัดนะครับส่วนในการดวลจุดโทษ ขอนแก่นยูไนเต็ดชนะไปสี่ประตูต่อสามนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด ตามทางด้านของหนองบัวพิชยะและเชียงใหม่ยูไนเต็ดขึ้นไทยลีกครับส่วนนครปฐมยูไนเต็ด ปีนี้เป็นปีที่น่าผิดหวังของพวกเขาครับต้องอยู่ไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าอีกหนึ่งปีครับ แล้ววันนี้ครับเวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วครับคุณกฤษณะการะเกตและผมธนทรเรืองศิริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ